มือถือ POCO นะครับเปิดตัวมาเนี่ยแบรนด์ POCO ก็เป็นตัวแทนของความคุ้มค่านะครับ จะเป็นแบรนด์ที่มีสเปคดีราคาที่เข้าถึงได้นะครับ แล้วรุ่นนี้เนี่ย POCO X3 Pro นะครับจะเป็นมือถือที่ มีความโดดเด่นเรื่องของการออกแบบกล้องครับ สังเกตการออกแบบกล้องนะครับ จะมีกล้อง 4 ตัวนะครับ แล้วก็มีการออกแบบเลนส์เป็นแบบนี้นะฮะซึ่งผมมองว่ามันสวยแล้วมันมีความแบบแตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะฮะรวมไปถึงการออกแบบต่างๆเนี่ยที่รุ่นนี้จะเป็นสี Frost Blue นะครับที่สวยมากอ่ะเนี่ยมันสะท้อนกับแสงมันจะเป็นประมาณนี้ครับ เนี่ยมันก็จะมีภาษาอังกฤษคำว่า POCO ตรงนี้นะครับนี่ซึ่งรุ่นนี้ครับจะมีจออยู่ที่ 6.67 นิ้วนะฮะ รองรับ 120 Hz นะแล้วก็สเปคต่างๆเนี่ยถือว่าครอบคลุมการใช้งานนะครับ คือจะเป็น Snapdragon 860 นะครับ แล้วก็เริ่มต้นก็คือ RAM 6 GB ROM 128 แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็น RAM 8 GB แล้วก็ ROM 256 ครับ ซึ่งตัวนี้ครับเริ่มต้นคือ 7,999 บาทนะครับ รุ่นนี้นะครับเขาก็จะมีจุดเด่นก็คือ เรื่องของสเปคครับ สเปคเขาจะเป็นจอแบบ IPS LED นะครับ 6.67 นิ้วนะครับ ซึ่งสามารถใช้งานได้คล่องตัวนะครับ จอต่างๆเนี่ยถือว่ามีความใหญ่นะครับ รองรับ refresh rate 120 Hz นะครับ กระจกจะเป็น Corning Gorilla Glass 6 นะฮะ ใช้ชิป Snapdragon 860 แล้วก็จะมีการรองรับ micro SD ด้วยนะฮะ กล้องหลังเนี่ยเป็นกล้อง 4 ตัวครับ กล้อง 4 ตัวเนี้ยมันจะมีกล้องหลัก 48 นะครับ กล้อง Ultra Wide 8 นะครับ กล้อง macro 2 แล้วก็กล้องวัดระยะลึกเนี่ยอีก 2 นะครับ 2 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้าจะรองรับความละเอียดที่ 20 ล้านพิกเซลนะฮะ แล้วก็ รุ่นนี้จะเป็น 4G นะครับ เป็น 4G ไม่ใช่ 5G นะ รองรับเป็น Wi-Fi 5 นะครับ แล้วก็ ลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงสเตอริโอเลย นะฮะ รองรับ พวก GPS ต่างๆนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ครับยังมีพอร์ตนี่ครับ พอร์ตที่เป็นพอร์ต นี่ 3.5 มาให้นะครับ ใส่หูฟังได้เลย แล้วก็ ขั้วชาร์จเป็น USB Type C ครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือรุ่นนี้ครับเขาเป็นการสแกนนิ้วด้านข้างนะครับ หมายความว่าสแกนนิ้วนะครับ สแกนนิ้วด้านข้างนะครับ โดยใช้ตรงปุ่ม power ตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่มสแกนนิ้วนะฮะอย่างนี้ ข้อดีก็มีข้อเสียก็มีนะครับ ข้อเสียคือพอมือเราไปจับปุ๊บ มันก็ไปเปิดจอเลย ทั้งที่บางทีเราอยากจะถือมือถือไว้ธรรมดา ถือธรรมดาอย่างเงี้ย พอมือเราไปโดนปุ๊บกลายเป็นว่ามัน ปลดล็อกทันทีนะฮะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราเจอนะฮะ แต่ก็ไม่ได้เป็นที่รุ่นนี้หรอกเป็นทุกรุ่นนั่นแหละ เพราะมันเป็นมีความไวไงไวของตัวกดอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเราถือมือถือเนี่ยเราอาจจะต้องห่างกับตัว ที่สแกนนิ้วไปสักนิดหนึ่งคือถือแบบนี้นะครับถือแบบนี้เราถืออย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดเราถือธรรมดาเนี่ยถือได้เข้ามือเนี่ยปุ๊บ กลายเป็นว่ามันไปแปะเลยอ่ะเนี่ยครับมันกลายเป็นแบบปลดล็อกหน้าจอเลยนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราเจอนะฮะแล้วก็รุ่นนี้ครับพอกล้องมันเป็นนูนๆอย่างเงี้ยครับเห็นไหม พอมันเห็นมันนูนๆอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเคสที่ให้มาเนี่ยมันจะต้องคุมกล้องด้วยครับ นี่ฮะ เคสคุมกล้องด้วยพอเราใส่เคสนะครับพอใส่เคสปั๊บนะครับสังเกตไหมว่ามันคุมกล้องครับนี่ คุมกล้องไปเลยนะฮะ ทีนี้ผมมีตั้งประเด็นอยู่ใน Facebook อยู่นะครับว่า ถ้าซื้อมือถือเนี่ย คุณจะใช้เคสที่แถมกับกล่องหรือเปล่านะครับหรือว่าคุณจะซื้อเคสต่างหากนะฮะซึ่งแน่นอนพวกโปโกะอะไรพวกนี้มันซื้อตามตลาดนัดไม่ค่อยมีหรอกจะต้องสั่งซื้อออนไลน์นะฮะเหตุผลเพราะอะไรบางคนบอกว่าไม่ชอบตัวนี้นะครับจุกนะครับจุกที่เป็นไทซีอ่ะ ปิดเปิดปิดอย่างเงี้ยเขาไม่ต้องมาเปิดปิดบ่อยๆนะฮะแต่บางคนก็บอกไม่ซีเรียสอะไรนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเขาก็ถามว่ามันคุมกล้องไหม มันคุมกล้องอยู่นะคือ ถ้าเกิดเป็น เคสแถมที่มากับ กล่องอะฮะ มันค่อนข้างจะดีในระดับหนึ่งเลยล่ะนะครับเนี่ย มันค่อนข้างที่จะคุมกล้องฉะนั้นเนี่ยเวลาเราวางบนโต๊ะเนี่ยเราไม่ต้องไปห่วงเลยว่ากล้องเราจะไปขูดนะฮะแต่ถ้าเกิดใครยังไม่มั่นใจนะครับจะไปหากระจกกันกล้องมาก็ได้ไม่มีปัญหานะครับติดง่ายไม่ยากนะครับ กระจกกันกล้องหามาได้นะครับ ทีนี้เนี่ยรุ่นนี้ถามว่า ในการใช้งานต่างๆเนี่ยโอเคแบตเตอรี่เป็น 5,160 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับ fast charge นะฮะ33 วัตต์ นะฉะนั้นเนี่ยถามว่ารุ่นนี้เวลาเราพกไปข้างนอกเนี่ย หรือไปต่างจังหวัดไปนอนโรงแรมเนี่ยเราควรที่จะพก สายชาร์จแท้ และอะแดปเตอร์ชาร์จแท้ไปด้วยนะครับเพื่อให้มันเป็นชาร์จไวนะฮะ ในเนี้ยก็มันจะเสียบปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นว่า turbo charge นะฮะลองดูแล้วกันว่ามันขึ้น turbo charge ซึ่งถ้าเกิดเราเสียบไปปุ๊บเนี่ยปกติถามว่าชาร์จได้ไหมชาร์จได้แต่มันอาจจะไม่ชาร์จเร็วแต่ถ้าอยากได้ชาร์จเร็วเราควรจะต้องใช้อุปกรณ์เสริมแท้ที่ให้มากับเครื่องครับเขาบอกว่ากันน้ำกันฝุ่น IP53 นะฮะไม่ใช่54นะฮะ แล้วก็ไม่ใช่ IP68 ก็คือกันน้ำกระเด็นได้ประมาณนั้นแหละการออกแบบต่างๆถ้าเราติดตาม มือถือ POCO เนี่ยเราจะเห็นว่าปีที่แล้วเนี่ย POCO เขาออกมือถือ X3 NFC ออกมานะครับซึ่งตัวนั้นเนี่ยหน้าตาอะไรต่างๆก็แบบคล้ายๆอย่างนี้เป๊ะเลยนะครับเขาบอกว่าใช้เคสกันได้นใช้กันรอยกันได้ด้วยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้มันอัปเกรดชิปขึ้นมาครับมันก็เลยได้ Snapdragon 860 ซึ่ง บางคนอาจจะบอกว่ารุ่นนั้นน่ะกล้องมันดีกว่านะครับผมไม่อยากให้มองที่ความละเอียดกล้องอย่างเดียวเราอยากจะให้ดูภาพถ่ายนะครับเดี๋ยวไปดูภาพถ่ายกันว่าเป็นยังไงครับไปดูเลยครับ มาถึงการถ่ายวิดีโอบ้างนะครับรุ่นนี้นะครับการถ่ายวิดีโอเนี่ยมีการสั่นนะครับแต่เป็นการสั่นระดับเดียวนะครับก็คือกดปุ๊บ เป็นวิดีโอนิ่งนะครับ ไม่ได้มีโหมดแบบการสั่นพิเศษเลยแบบนั้นนะฮะ ซึ่งรุ่นนี้นะถามว่าถ่ายอะไรได้บ้างนะครับ720นะครับ1080นะครับ แล้วก็จะเป็น1080คือ30เฟรมกับ60เฟรมได้สูงสุดคือ 4K 30 เฟรมนะครับถ่าย macro ได้ด้วยนะครับมีโหมด macro โหมด macro จะเป็น720นะครับสมมติว่าเราอยากจะได้ช็อตที่มันเบลอใช่ไหมแล้วเราก็ถ่ายแบบเจาะเข้าไปปุ๊บมันก็คือใกล้อ่ะเราเลือกเป็นโหมดนี้อยู่ใช่ไหมเป็นโหมด macro อยู่นะฮะ กด macro ปุ๊บนะครับ ปุ๊บทำไงปุ๊บนี่ฮะ นี่มันก็จะได้แบบว่า ใกล้ๆอย่างเงี้ยฮะปุ๊บนะครับ ปุ๊บทำไงปุ๊บนี่ฮะ นี่มันก็จะได้แบบว่าใกล้ๆอย่างเงี้ยฮะเราก็จะมีโหมด Pro ครับโหมด Pro เนี่ยเขาสามารถที่จะถ่ายเป็น 48 ล้านพิกเซลได้ด้วยนะฮะถ่ายเป็นแบบ48ล้านพิกเซลสมมติเราถ่ายอันนี้ปุ๊บนะครับเราก็ถ่ายปุ๊บนี่ รอมันประมวลผลนิดนึงนะครับเราก็จะได้ภาพที่เป็น นี่48ล้านพิกเซลนะครับ นี่ฮะ สิ่งที่ได้คือการ ซูมไม่ซูมสิพอขยายเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้รายละเอียดที่มันคมชัดอยู่นะครับซึ่งการถ่าย ความละเอียดแบบนี้มันจะใช้พื้นที่เยอะหน่อยคือ 11.92 เมก รูปมันคือ 8,000 คูณ 6,000 พิกเซลครับ 8 6 48 เนาะ48 ล้านพิกเซลครับ ก็จะต้องมาเลือกตรงโหมด Pro นะครับถ้าเกิดอยากจะถ่ายเป็น 48 ล้านพิกเซลรุ่นนี้มีวิดีโอคู่ด้วยนะครับเจ๋งมากๆเลยนี่ ทุกท่านครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็ทุกท่านครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับโหมด Dual Video ของ POCO X3 Pro นะซึ่ง สามารถที่จะถ่ายเห็นไหมเราอยากจะให้ดูวิวครับอันนี้ปิดม่านไว้นะจ๊ะ ก็จะเห็นแบบนี้นะครับเห็นหน้าเราด้วยนะครับแล้วก็เห็นอันนี้หรืออยากจะเป็นแนวนอนก็ได้อันนี้ทำแนวตั้งให้ดูนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่โหมด Dual View Video นะฮะ ก็จะเห็นได้ทั้งตัวเราเนี่ยหน้าเราเลย แล้วก็เห็น สิ่งที่อยู่ รอบตัวเราด้วยนะครับก็คือสิ่งที่เราต้องการที่จะถ่ายนะครับ โหมดตอนนี้ก็เรียกว่าโหมด Dual View Video นะ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับเวลาเราถ่ายปุ๊บเนี่ย เราก็จะบอกเล่าต่างๆแล้วเราก็พูดไปด้วยได้โดยที่แบบยังเห็นหน้าเราอยู่ แนวนอนก็ทำได้นะแต่บอกไว้ก่อนถ้าถือด้านเนี้ยระวังมือไปโดนนะฮะนี่มือมันจะไปบังเลน นะครับระวังตรงนี้นิดนึงมือไปบังเลนนะฮะ แต่โดยรวมถ้าถ่ายธรรมดาไม่มีปัญหาจริงๆถ้าเกิดเราถ่ายแบบนี้บ่อยๆแนะนำให้ใช้ตัวที่ ไม้กันสั่นหรือไม่ก็ใช้ตัวที่เป็น มีด้ามจับไม้เซลฟี่นะครับอันนี้จะเอามาช่วยได้ดีเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นโหมดวิดีโอคู่ครับซึ่งเราสามารถที่สลับได้ว่าจะให้วิดีโอคู่เนี่ยมันอยู่ฝั่งไหนนะครับ ถือว่าได้ฟีเจอร์ต่างๆที่ เหมาะสมกับการใช้งานนะฮะแล้วก็ชิปเนี่ย Snapdragon 860นะก็ถือว่ารองรับการใช้งานได้ดีในงบ 8,000 บาทนะฮะ แล้วเราก็พูดกันเรื่องของ การใช้งานเนี่ยที่มองว่าถ้างบ 8,000 เนี่ยตอนนี้มันก็มีตัวเลือกให้เลือกหลายรุ่นนะฮะแต่ว่าถ้าใครเป็นแฟนโปโกะเนี่ยน่าจะชอบนะครับนี่คนนี้นะครับ ก็จะสื่อถึงความที่เป็น แบรนด์ที่มีสเปคดีนะครับแล้วก็ราคาที่เข้าถึงได้นะฮะ ส่วนการใช้งานต่างๆนะครับถามว่ารุ่นนี้มีอะไรนอกจากรองรับ 4G แล้วเนี่ยก็ สามารถที่จะ ใช้ โหมดมืดได้นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับใช้เป็นโหมดมืดได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ มีโหมดประหยัดแบตนะครับแล้วก็บันทึกวิดีโอหน้าจอได้ด้วยนะฮะ มีคำถามเหมือนกันมีคนถามในกลุ่มครับว่ารุ่นนี้เขารองรับ NFC หรือเปล่านะครับ POCO X3 Pro รองรับ NFC ด้วยนะครับมี NFC ให้เลือกตรงนี้นะครับมี NFC ให้เลือกด้วยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ถือว่าใช้งานได้นานนะครับเพียงแต่ว่าแนะนำว่าถ้าอยากจะ ชาร์จได้เร็วเนี่ยควรจะใช้กับอุปกรณ์ที่มากล่อง นะครับ มีโหมดที่แบบโหมดมือเดียวอะครับสมมติว่าเราใช้มือถือใช่ไหมแล้วเราจับรถไฟฟ้าหัวรถไฟฟ้าอยู่อย่างเงี้ย แล้วเราใช้มือถือมือเดียวแล้วเอื้อมมือไปกดไม่ถึงนะครับเอื้อมมือไปกดไม่ถึงเราก็ใช้โหมดมือเดียวนะครับ ใช้นิ้วปัดจากปุ่มโฮมไปทางซ้ายหรือขวาเพื่อย่อหน้าจอลงนะครับนี่ฮะได้ละนะเราถนัดมือขวาใช่ไหมเราก็กดตรงนี้นะครับมันก็คือโหมดมือเดียวนะครับ ภาษาไทยคือโหมดถนัดมือมันดูแปลกๆไม่รู้อะรุ่นนี้ครับเขา มีเกมเทอร์โบให้ด้วยนะสำหรับคนที่เล่นเกมนะครับนี่เรายังไม่ได้ใส่เกมอะไรมานะแต่ว่ามันก็สามารถที่จะเพิ่มไปได้แล้วก็มีฟีเจอร์นะครับสามารถที่จะให้ ปรับเกมเทอร์โบเนี่ย ทำให้ประสิทธิภาพการเล่นเกมดีขึ้นนะฮะแล้วก็ ดูทิศทางหน้าจอเราจะแนวตั้งแนวนอน สมมติเราเล่นเกมแนวนอนเราก็จะให้เป็นแนวนอนตลอดอย่างเงี้ยฮะแล้วก็สามารถที่จะปรับประสิทธิภาพการใช้งานต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของการเล่นเกมนะครับ ที่แบบว่า มีการตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็เรียกว่าเป็น โหมดที่ทำให้เราใช้งาน ได้เต็มที่สำหรับการเล่นเกมนะครับ อ่ะสรุปเลยกันนะฮะว่า ตัว POCO X3 Pro เนี่ยเหมาะกับใครนะฮะเหมาะคนที่อยากได้จอใหญ่นะครับ แบตเยอะนะฮะเหมาะคนที่อยากได้จอ 120 Hz ในราคา 8,000 บาทนะฮะเหมาะคนที่ ชอบแบรนด์ POCO นะครับ ชอบแบรนด์ที่มีความ ผุนผันเรื่องของสเปคนะฮะคือสเปคดีนะฮะได้ 860 นะครับ แล้วก็ เลือกรุ่นไหนก็ลองดูความต้องการของคุณเลยว่าจะเลือกรุ่นไหนนะครับ ซึ่ง รุ่นนี้ก็จอ 6.67 นิ้วก็ถือว่า ใหญ่อยู่นะครับ ถือว่าใหญ่นะครับ แล้วก็ ในการใช้งานต่างๆ ถือว่า โอเคอะถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่า ครบครัน แล้วก็ชอบตรงไหนหรือไม่ชอบความ สนุกของการถ่ายภาพนะฮะ รุ่นนี้ก็ผมถามว่าผมจะเอามาทำอะไร ถ้าเกิดอยากจะได้กล้องนะครับ อยากจะได้แบตนะครับ ผมใช้รุ่นนี้นะครับ เพราะว่ากล้องมันถ่ายสนุกมากนะครับ มันมีโหมดให้ถ่ายเยอะ รวมไปถึงสิ่งที่ชอบสุดก็คือ Dual View Video นะครับ ก็คือถ่ายวิดีโอได้สองด้านสองอัน อันนึงเป็นหน้าเรา อันนึงเป็น สิ่งที่เราต้องการจะสื่ออย่างเงี้ยฮะ เหมาะเลยนะครับ POCO X3 Pro นะครับ โอเคครับ ผมขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วก็ไปละ สวัสดีครับ